สวัสดีครับ ผมกวางน้อย DRCOMP ครับ วันนี้เรามีคอมพิวเตอร์ประกอบมานำเสนอครับ บอกว่าตัวนี้แรงนะครับ ตัวนี้เป็น Workstation ได้เลยนะครับ กับตัวนี้ครับชุดคอมพิวเตอร์ประกอบนะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่านี่สวยๆแบบนี้ครับ เรามาดูสเปคกันครับว่าคอมพิวเตอร์นี้มีสเปคอะไรและแรงขนาดไหนเหมาะสำหรับงานอะไรแล้วไปดูกันไป ครับเรามาดูสเปคกันนะครับ ตัวนี้ชุดประกอบของเรานะครับ ตัวนี้เร็วแรงนะครับเหมาะสำหรับประมวลผลเลยนะครับผม นี่ครับตัวแรกครับผมเป็น CPU นะครับ36 core 72 thread นะครับผมตัวนี้นี่ครับ เป็นตัว CPU Xeon 2 ตัวนะครับ เป็น 2697 นะครับผม V4 ตัวนี้ 2 ตัวนะครับนี่รวมกันแล้วได้ 36 core 72 thread นะครับผมตามด้วย RAM นะครับ DDR 4 256 จิกครับผมนี่ 64 จิกนะครับจำนวน 4 แถว นะครับนี่ข้างบนข้างล่างแล้วตามด้วยครับการ์ดจอครับ RTX 3060 นะครับผมตัวนี้เราใส่ 2 ใบเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับตัว 12 จิกนะครับรวมกันแล้ว 24 จิกนะครับสำหรับการ์ดจอของเรา ด้านในครับด้านในการ์ดจอเข้าไป ด้านในการ์ดจอเข้าไปจะเป็นของ SSD M.2 นะครับนี่1เทราไบต์นะครับ ความเร็ว 6,000 เลยนะครับผมตัวนี้ พร้อมระบบไฟระบบน้ำนะครับผมยังไม่มีระบบน้ำนะครับผมพร้อมระบบไฟระบบน้ำยังเดี๋ยวตามมานะครับเซตนี้ด้วยครับยังไม่ได้ใส่ระบบน้ำนะครับผมประกอบในเคสสวยๆของซูนามิตัวนี้เลย นะครับผมนี่ ท่านใดสนใจหรือต้องการหาอยู่หรือปรึกษาเข้ามาได้ครับที่ DRCOMP ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เรามีสินค้าจำหน่ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์หรือ local นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ DRCOMP ของเรา ตัวนี้สเปคแรงๆ เหมาะสำหรับเลย จะบอกว่าอันนี้เขาเอาไปทำ AI ใช้เองโว้ยเราเจอครับสงการสินค้าสินไหนครับ สนใจสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ที่ DRCOMP ครับ เรามีสินค้าให้พร้อมให้คำปรึกษาทุกท่านทุกแบบเลยเจอแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย